สวัสดีครับสุพจน์คนน่ารักนะครับ มาแววนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนั่นเองวังน้ำเขียวนะ วันนี้เอารถใหม่ป้ายแดงมาส่งมอบให้กับเจ้าของรถใหม่ป้ายแดง คนล่าสุดคนนี้เลยนะครับเขามี story กับผมด้วยนะครับ ไปทำเซ็นสัญญาที่อื่นแล้วไม่ผ่านมาสองที่แล้ว หมดกำลังใจเนี่ยถอดใจแล้วเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมผมตั้งแต่แรกนะจบไปนานแล้วพี่ติ๋มอยากจะให้พี่ติ๋มช่วยคอมเมนต์หน่อยครับว่าออกได้จริงไหมติดแท็ก
จริงจริงครับ จริงจริง
นี่นะครับออกได้จริงนะครับ ไปทำมาสองที่แล้วไม่ผ่านเนาะ
ครับผมครับผม
ไม่ผ่าน โทรหาผมไม่ยอมผมสักทีในที่สุดก็ยอมยอมแล้วได้โปรโมชั่นเหมือนที่เราคุยกันไว้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่เลยนะครับ ดาวขั้นต่ำเลยนะครับ จบตามโปรรับรถตัวนี้สวยๆนะครับ ตัว Z ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับพี่สินบอกเอา สองพันยี่สิบสาม พอ เพราะว่า สองพันยี่สิบสี่ ยังไม่ไม่ไม่อยากได้เนาะอยากได้สองพันยี่สิบสาม
อ่าใช่
นะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สินบ้างเลยนะครับ ที่ให้ผมดูแลนะ ในส่วนของรถคันนี้นะครับ ขอให้คุณพี่นะครับ แล้วก็พี่สินนะครับ เอารถคันนี้ไปหาเงินหาทองล้อหมุนได้เงินล้อหมุนได้ทองต่อยอดในธุรกิจนะครับนะ
ครับ
อ่ายังไงก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ อยากออกรถนะครับ ออกง่ายจริงนะครับ ผมสุพจน์คนน่ารักนะครับ อีสุเสนิยนตาคีบริการถึงที่แน่นอนนะครับ แบบนี้เลย